สวัสดีค่ะ เมื่อวันที่ สิบห้า กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำนักข่าว Daily Mail รายงานว่านายโทมัส มาร์เคิล พ่อของเมแกน มาร์เคิล ดัชเชสแห่งซัสเซก เปิดใจให้สัมภาษณ์ในรายการ Sunrise ทางสถานีโทรทัศน์ช่องเจ็ด ในประเทศออสเตรเลีย อ้างว่าเจ้าชายแฮร์รี่และเมแกน บุตรเขยและบุตรสาวของเขา กำลังกีดกันไม่ให้อาร์ชีและลิลิเบตมีโอกาสได้พบเจอสมเด็จพระราชินีนาถเอลิซาเบธที่สอง เจ้าฟ้าชายชาลส์ คามิลล่า และบรรดาญาติพี่น้อง นายโทมัส มาร์เคิลให้สัมภาษณ์กับสื่อในออสเตรเลีย จากบ้านพักของเขาในเม็กซิโก ที่อยู่ห่างจากคฤหาสน์ใหญ่โตของเจ้าชายแฮร์รี่และเมแกน ในรัฐแคลิฟอร์เนีย ประเทศสหรัฐอเมริกา เพียงแค่ หนึ่งร้อยยี่สิบ ไมล์ ยังบอกว่าแม้แต่ตัวเขาเองก็ยังไม่เคยมีโอกาสได้เจอแม้แต่เจ้าชายแฮร์รี่ เมแกน มาร์เคิล และหลานทั้งสอง อาร์ชีวัยสองปี และลิลิเบตวัยสามเดือน จนถึงบัดนี้ นับตั้งแต่เจ้าชายแฮร์รี่เสกสมรสกับเมแกน เมื่อเดือนพฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นายโทมัส มาร์เคิลยังกล่าวหาเมแกน บุตรสาวของตนเองด้วยว่าเขาถูกห่างเหินจากการมีทัศนคติที่จะไม่ให้เขาได้พบเจอหลานทั้งสอง และในครอบครัวของเขามีเพียงแต่นางดอเรียแลกแลน อดีตภรรยาของเขาซึ่งเป็นแม่ของเมแกนคนเดียวที่มีโอกาสได้เห็นหลานๆเท่านั้น นายโทมัส มาร์เคิลยังกล่าวในรายการซันไรส์ด้วยว่าเขาคิดว่าการที่อาร์ชีและลิลิเบตถูกพ่อแม่กีดกันไม่ให้เจอญาติเกือบทุกคนเป็นการไม่ยุติธรรมสำหรับพวกเขา เมื่อผู้ดำเนินรายการถามนายโทมัสว่าเขาคิดจะใช้กฎหมายเพื่อได้พบหน้าหลานทั้งสองหรือไม่นั้น นายโทมัสกล่าวว่าเขาได้รับการติดต่อจากทนายความหลายคน เพราะบรรดาญาติมีสิทธิ์ที่จะฟ้องเพื่อได้เห็นหน้าหลานได้ อย่างไรก็ตาม แต่สำหรับเขาไม่คิดที่จะใช้กฎหมาย เพราะเขาจะไม่ใช้หลานทั้งสองเป็นเครื่องมือ และไม่มีแผนการจะทำเช่นนั้น พวกเขาไม่ควรถูกใช้เป็นเครื่องมือ หลานยังเป็นเด็กเล็กมาก ดังนั้นผมจึงจะไม่ใช้กฎหมาย แต่จะรอคอยเพื่อได้เจอหลาน นายโทมัส มาร์เคิลกล่าวด้วยความหวังว่าคงมีสักวันที่เขาจะมีโอกาสได้พบกับอาร์ชีและลิลิเบตในอนาคต ขอขอบคุณข่าวจากสำนักข่าวไทยรัฐออนไลน์ค่ะ